บทที่ 151 สู้ว่านว่านดูงุนงง ก่อนหน้านี้หลู่เซาชิงรักษาระยะห่างจากตระกูลสู้และตระกูลซ่งอย่างสุภาพ แต่ตอนนี้เขาเริ่มกระตือรือร้น คำก็พี่ชายสองคำก็พี่ชาย
นี่
ยังเป็นหลู่เซาชิงอยู่หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ สู้ว่านว่านจำได้ว่าผู้ชายคนนี้เริ่มผิดปกติเล็กน้อยเมื่อไม่กี่วันก่อน และตอนกลางวันเขาก็ไปขายเป็ดย่างที่อำเภอกับนาง เป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายคนนี้กำลังพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมบางอย่างเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากนาง ไม่ควรเป็นเช่นนั้น ทุกครั้งที่เขาพูดถึงความขัดแย้ง เขาจะเตือนนางให้หย่ากันตลอดเวลา นอกจากนี้ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนนางเหรอ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสู้ว่านว่านก็กลับมามีสติสัมปชัญญะ ใบหน้าของนางสงบตกลง ข้าจะออกไปทำอาหารเจ้ากับพี่ชายคุยกันดีๆ ต้องบอกว่าซ่งต้าทรงรู้สึกเหมือนจะร้องไห้เล็กน้อย แม้ว่าหลู่เซาชิงจะพูดคุยกับเขาด้วยท่าทางที่อ่อนโยน แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นโดยไม่รอให้หลู่เซาชิงตอบสู้ว่านว่าน เขาจึงยืนขึ้นและพูดกับหลู่เซาชิงว่า ข้าจะไปช่วยว่านว่านน้องเขยขาของท่านยังไม่ดีดังนั้นพักผ่อนเยอะๆ ยังมีเวลาคุยกันอีกเยอะ หลังจากพูดจบซ่งต้าซงก็มองไปที่สู้ว่านว่าน และเมื่อเขาเห็นคนหลังเดินออกมา เขาก็ทำตามโดยไม่เปิดโอกาสให้หลู่เซาชิงได้พูด สู้ว่านว่านมองไปที่ซ่งต้าซงที่ติดตามนางโดยไม่พูดอะไร สำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คุยกับหลู่เซาชิง นางคิดว่าลูกพี่ลูกน้องของเจ้าของเดิมกำลังซ่อนอะไรอยู่ หลู่เซาชิงไม่รู้วิธีกินคนใช่ไหม นางมองกลับไปที่หลู่เซาชิงและต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ในทางตรงกันข้ามหลู่เซาชิงพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของเขา ไปทำงานของท่าน ข้าจะพักผ่อนให้เต็มที่ เมื่อเห็นการแสดงออกของเขาเช่นนี้ สู้ว่านว่านมักจะรู้สึกว่ามีการสมรู้ร่วมคิดครั้งใหญ่รอนางอยู่ ด้วยเหตุผลบางอย่างแค่มองแบบนี้ก็ทำให้ร่างกายของนางสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ จากนั้นนางก็หันกลับและออกจากห้องปีกตะวันตกอย่างรวดเร็ว พวกเขาดูเหมือนพี่น้องกันจริงๆ หลังจากที่หลู่เซาชิงเห็นเขาก็ดูขบขันแต่ทำอะไรไม่ถูก และคิดกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องคู่นี้ ทำราวกับว่าพวกเขาเห็นผี อย่างไรก็ตามด้วยความช่วยเหลือของซ่งต้าทรงอาหารจึงเสร็จในเวลาอันสั้น ไม่ถึงครึ่งชั่วยาม สู้ว่านว่านทำอาหารเต็มโต๊ะในครั้งนี้ มีเนื้อกับผักและซุป เด็กน้อยทั้งสามยิ้มกว้างจนสุดหูเมื่อเห็นจานบนโต๊ะ แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าพวกเขาจะตากะมาก เด็กน้อยทั้งสามก็ไม่ลืมหลู่เซาชิงที่ยังนอนอยู่ในห้องปีกตะวันตก ต้าวาวิ่งไปหาสู้ว่านว่านและเงยหน้าขึ้นมองนาง ท่านแม่ขอรับ ทำไมเราไม่ย้ายโต๊ะไปที่ห้องปีกตะวันตกเพื่อกินข้าวกับท่านพ่อ ท่านพ่อจะสะดวกกว่า มิฉะนั้นเมื่อพวกเขากินข้าวนอกบ้านท่านพ่อมักจะกินข้าวคนเดียวในห้องปีกตะวันตกซึ่งมันน่าสงสารจริงๆสู้ว่านว่านยกมือขึ้นแตะหน้าผากของต้าว่าแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าลืมหรือว่าพ่อของเจ้ามีรถเข็น เขาสามารถมาที่นี่ด้วยรถเข็นและกินข้าวกับเรา ถ้าเมื่อก่อนไม่มีรถเข็นก็ย้ายไปกินข้าวด้วยกันเป็นเรื่องปกติ แต่เดี๋ยวนี้มีรถเข็นเป็นเหมือนเท้าก็ออกมากินข้าวกับพวกเขาได้แล้ว นั่นสิต้าวายิ้มลุงใหญ่มาวันนี้ดีใจสุดๆเขาเล่นกับทุกคนจนลืมไปเลยว่าพ่อนั่งรถเข็น เช่นนั้นเด็กน้อยทั้งสามส่งเสียงเชียร์และดึงซ่งต้าซงไปที่ห้องทิศตะวันตก ขอให้ซ่งต้าซงช่วยเคลื่อนย้ายหลู่เซาชิงไปที่รถเข็น จากนั้นจึงเข็นหลู่เซาชิงออกไปกินข้าวด้วยกัน เมื่อมองไปที่บ้านที่พลุกพล่านหลู่เซาชิงก็อารมณ์ดีอย่างสุดจะพรรณนา คิดว่าขาและเท้าของเขาจะดีขึ้นในไม่ช้า และเห็นว่าสู้ว่านว่านเริ่มดูแลเขาและดูแลความรู้สึกของเขาอย่างไร และเริ่มสอนชาวบ้านในหมู่บ้านต้าชิงให้หาเงินทุกอย่างดูเหมือนจะยอมรับเขาและหมู่บ้านต้าชิง ดังนั้นดวงตาของเขาจึงอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว แต่เขาไม่รู้ว่าเมื่อสู้ว่านว่านเห็นฉากนี้นางถูกกระตุ้นทันทีด้วยการจ้องมองของเขาและขนลุกไปทั้งตัวหลู่เซาชิงผู้นี้กลายเป็นคนผิดปกติไปแล้วราวกับเป็นคนละคน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้นางก็ขมวดคิ้วทันทีและทันใดนั้นก็นึกถึงความเป็นไปได้ เป็นไปได้ไหมที่หลู่เซาชิงผู้นี้จะไม่เป็นเจ้าของเดิมอีกต่อไปแต่ถูกชุบชีวิตโดยคนอื่น หากเป็นกรณีนี้หลู่เซาชิงตายได้อย่างไร เมื่อนึกถึงสิ่งนี้นางเงยหน้าขึ้นมองหลู่เซาชิงดวงตาของนางเต็มไปด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อเห็นนางจ้องมาที่เขาหลู่เซาชิงยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าเป็นอะไรไปหน้าข้าเป็นอะไรไปหลังจากที่สู้ว่านว่านเฝ้าดูอย่างระมัดระวังนางก็รู้สึกว่าหลู่เซาชิงคนนี้ควรยังคงเป็นหลู่เซาชิงคนเดิม แต่จู่ๆอารมณ์ของเขาก็อ่อนโยนลงอย่างไรก็ตามเขาสบายดีทำไมเขาถึงกลายเป็นคนอ่อนโยนด้วยล่ะ นางคาดเดาไม่ได้นางส่ายหัวและพูดเบาๆว่าไม่มีอะไร ใครสนเขาสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เขาชอบและเป็นไปไม่ได้ที่นางจะสนใจเขา เมื่อเห็นท่าทีของนางดวงตาของหลู่เซาชิงก็หรี่ลง ในท้ายที่สุดเขาไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไร มุมปากของเขาก็กระตุกเล็กน้อยอีกครั้งและรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เขาเดาว่าสู้ว่านว่านกำลังคิดอะไรอยู่นางคงเห็นว่าเขาใจดีกับนางนางจึงเริ่มรู้สึกเคอะเขิน แต่เขาจะปฏิบัติต่อนางให้ดีกว่านี้ในอนาคต ท้ายที่สุดนางยังทำดีที่สุดเพื่อพ่อและลูกของเขา เขาหลู่เซาชิงไม่ใช่คนเนรคุณยิ่งกว่านั้นนางดีขึ้นแล้วและเขาก็พอใจมากเขาสามารถอยู่กับนางได้ตลอดเวลา โชคดีที่สู้ว่านว่านไม่ได้ยินเสียงนี้ถ้าสู้ว่านว่านได้ยินเสียงของเขา นางจะเรียกเขาว่าปู่ซินหนานแน่นอน ว่านว่านวันนี้เจ้ายุ่งทั้งวันรีบกินข้าวก่อนเจ้าน่าจะหิว สู้ว่านว่านเข้าใจสิ่งที่หลู่เซาชิงพูดในทันที ตอนนี้เขาอ่อนโยนกับนางมาก อาจเป็นเพราะนางดูแลเขาอย่างเต็มที่เมื่อเร็วๆนี้ และนางยังสอนชาวบ้านในหมู่บ้านต้าชิงถึงวิธีเลี้ยงตะขาบ บางทีนางอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตั้งกลอุบาย ไม่จำเป็นเลยที่เขาจะปฏิบัติกับนางแบบนี้และตอนนี้นางก็ไม่ใช่เจ้าของเดิมที่แท้จริงแล้ว ลืมมันไปเถอะอย่าไปคิดมากดูแลให้สบายใจที่สุดแล้วเขาก็จะเดินได้เป็นปกติในอีกเดือนหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นนางสามารถหย่ากันและจากไป จากนั้นดูว่านางจะพาเจ้าตัวน้อยทั้งสามกลับไปที่หมู่บ้านเหอฮัวได้หรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ อารมณ์ของสู้ว่านว่านก็สวยงามเป็นพิเศษ นางเติมข้าวด้วยรอยยิ้มและเติมซุปครึ่งชามให้หลู่เซาชิง หลู่เซาชิงบอกข้าสิว่าอยากกินอะไร แล้วข้าจะหาให้ ตราบใดที่ปฏิบัติต่อผู้ชายคนนี้ดีกว่า เขาจะทำให้ตัวเองมีหน้ามีตาซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เมื่อนางจากไปนางจะไม่มีความรู้สึกผิดหนักหนาในใจ มันน่าเสียใจมาก นี่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความผิดของเจ้าของเดิม แต่นางถูกขอให้ชดใช้เฮ้อกฎแห่งสวรรค์ไม่ยุติธรรม เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่เซาชิงคิดว่านางใจดีกับเขามากเพราะนางรักเขาอย่างสุดซึ้งเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นนางยิ้ม อารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นแสงในดวงตาของนาง มันอบอุ่นหัวใจของเขา อันที่จริงบางครั้งสู้ว่านว่านก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดูดี และเขาพบว่าใบหน้าของนางเล็กกว่าเมื่อก่อนมาก แม้ว่าจะไม่ใช่ใบหน้ารูปไข่แต่ก็ไม่กลมเหมือนเมื่อก่อน บทที่ 152 เมื่อมองดูสิ่งนี้อารมณ์ของหลู่เซาชิงก็สบายขึ้นเป็นพิเศษ เขายักหน้าเล็กน้อย ตกลงข้าจะบอกเจ้าเมื่อถึงเวลาไม่ต้องกังวลเจ้านั่งลงและกินข้าวด้วยกัน ถ้าข้ากินเองได้ข้าก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือของเจ้า ในขณะนี้เด็กน้อยทั้งสามก็ค้นพบบางอย่างในทันใด ท่านพ่ออาสามยังไม่กลับมา ซานวาพูด จากนั้นทุกคนที่โต๊ะอาหารก็รู้ว่าหลู่เหยาไม่อยู่บ้าน เป็นเรื่องแปลกที่จะบอกว่าหลู่เหยาจะไม่วิ่งออกไปข้างนอกถ้าเขาไม่มีอะไรทำ เกิดอะไรขึ้นกับหลู่เหยาตอนนี้เขายังไม่กลับมา เขามีปัญหาในการเดินเขาจะไปไหนได้อีก เนื่องจากการมาถึงของซ่งต้าซงทุกคนจึงเพิกเฉยต่อหลู่เหยาโดยไม่รู้ตัว สู้ว่านว่านเอ่ยปากถามจากนั้นก็ลุกขึ้นมาที่บ้านใหม่เพื่อถามเฉินเต๋อและคนอื่นๆถ้าหลู่เหยาออกไป พวกเขาจะต้องเห็นอย่างแน่นอน ในขณะนี้วงเฉียนผู้ซึ่งยืนที่นี่เพื่อพักฟื้นจากความเจ็บป่วยกล่าวว่าพี่สาวว่านว่าน วันนี้เมื่อชั่วลมหายใจข้าเห็นคนคนหนึ่งออกมาจากบ้านของท่านพร้อมกระเป๋าที่ด้านหลัง และข้าไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรดูนั่นสีหน้าเหมือนสามีท่านมาก เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านรู้ทันทีว่าต้องเป็นหลู่เหยา แต่ทำไมหลู่เหยาถึงจากไปโดยมีสัมภาระอยู่บนหลัง วันนี้ทุกคนไปที่อำเภอแล้วและไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลู่เหยาที่บ้าน ท้ายที่สุดแล้วเด็กน้อยทั้งสามและหลู่เซาชิงก็ไม่อยู่บ้าน หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วสู้ว่านว่านก็ขอให้เฉินเหมี่ยวไปที่บ้านของหลู่ และถามว่าหลู่เหยาอยู่ในบ้านของหลู่หรือไม่ด้วยสัมภาระที่อยู่บนหลังของเขานางคิดว่าหลู่เหยาอาจปวดใจ ดังนั้นจึงเก็บของกลับไปที่ตระกูลหลู่แต่นางคิดผิด เฉินเหมี่ยวกลับมาบอกนางว่าหลู่เหยาไม่เคยไปที่บ้านของหลู่ กล่าวอีกในหนึ่งหลู่เหยาหนีออกจากบ้านโดยมีสัมภาระอยู่บนหลังแต่นางไม่รู้ว่าเขาไปไหน ลืมไปเลยเจ้าต้องกินข้าวก่อนแล้วข้าจะไปถามคนในหมู่บ้านหลังกินข้าวเสร็จ ถ้าหลู่เหยาออกจากหมู่บ้านจริงๆป้า3คนและภรรยา6คนที่มักจะกินแตงและซุบซิบกันที่ทางเข้าหมู่บ้านจะต้องเห็นสิ่งนี้ และคงจะดีหากถามพวกเขาเมื่อถึงเวลาหลังจากพูดจบ สู้ว่านว่านก็หันกลับมาและกลับไปที่ด้านข้างของหลู่เซาชิง เมื่อซ่งต้าทรงเห็นสถานการณ์ที่นี่เขาก็ถามหลู่เซาชิงก่อนที่นางจะกลับมา และเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเฉินเต๋อและคนอื่นๆไม่ดีสำหรับน้องสาวที่แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง และใกล้ชิดกับผู้ชายที่ต้องการสนับสนุนนางและมันจะส่งผลกระทบต่อนางมาก หลังกินข้าวเขาต้องพูดถึงเรื่องนี้นี่คือความคิดของซ่งต้าซงในเวลานี้ หลังจากที่สู้ว่านว่านกลับมาที่นี่นางกำลังจะบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อนางได้ยินคนเรียกนางจากที่ไกลๆสู้ว่านว่านสู้ว่านว่านหันศีรษะของนางและพบว่าคนที่เรียกนางคือเฉินซื่อจากหมู่บ้านเดียวกัน เมื่อเห็นว่าเฉินซื่อมาที่ลานบ้านอย่างรวดเร็วจึงทักทายหลู่เซาชิงและคนอื่นๆจากนั้นขยิบตาให้สู้ว่านว่านอย่างลึกลับส่งสัญญาณให้สู้ว่านว่านออกไปพูดคุยเมื่อเห็นเช่นนี้สู้ว่านว่านก็พยักหน้าและบอกให้หลู่เซาชิงและคนอื่นๆกินข้าวก่อน นางออกไปสักพักแล้วพูดคุยอย่างอื่นแล้วนางจะกลับมาทั้งซ่งต้าซงและหลู่เซาชิงตอบกลับ หลังจากที่นางหันกลับมาเด็กน้อยทั้งสามก็ตะโกนเสียงดังท่านแม่เราจะเก็บน่องไก่ไว้ให้ท่านแม่ใช่ยังมีปลาอีกเราจะเก็บมันไว้ให้ท่านซันวาก็จะเก็บไว้ให้ท่านแม่ด้วยเมื่อได้ยินสิ่งที่เด็กน้อยทั้งสามพูดสู้ว่านว่านก็หันศีรษะไปมองที่เด็กน้อยทั้งสาม รอยยิ้มบนใบหน้าของนางช่างอบอุ่นราวกับแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าและรอยยิ้มของนางก็มีความพึงพอใจ อย่างไรก็ตามนางเลี้ยงพวกเขามาหลายเดือนแล้ว โชคดีที่หนูน้อยทั้งสามเป็นเด็กที่มีจิตสำนึกดีและไร้เดียงสา พวกเขาได้รับการเลี้ยงดูอย่างระมัดระวังในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาและนางก็ให้ความรักจากแม่มากมาย แม้ว่าในที่สุดพวกเขาทั้งหมดจะเลือกกลับไปหาหลู่เซาชิงแต่พวกเขาก็จะจำนางได้ดีอย่างแน่นอน บางทีเขาอาจจะไปเยี่ยมนางบ่อยๆในอนาคตการว่าร้ายให้กลายเป็นสีดำเป็นไปไม่ได้ ในขณะนี้นางรู้สึกว่านี่คือรสชาติของความสุข เพราะนางถือได้ว่าเป็นผู้ดึงหนูน้อยทั้งสามที่กำลังจะดำดิ่งสู่ความมืดไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อนึกถึงเรื่องนี้สู้ว่านว่านยิ่งมีความสุขมากขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มเด็กดีแม่รู้ว่าลูกกตัญญู แม่ก็มีความสุขแม้แม่ไม่ได้กินก็ปล่อยให้ลูกกินลูกกำลังโต ชีวิตที่แล้วนางกินของอร่อยมากมายแต่นางจะไม่สูญเสียเนื้อไปสักชิ้นหากนางกินน้อยลงสักสองมื้อในชีวิตนี้ ตอนนี้นางแทบรอไม่ไหวที่จะเสียเนื้อไป แม้ว่านางจะลดน้ำหนักแต่มันก็แตกต่างจากที่นางต้องการอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้ยินคำพูดของนางเด็กน้อยทั้งสามพูดพร้อมกัน ไม่เราอยากเก็บไว้ให้ท่านแม่พูดจบต้าวาก็เดินไปหยิบชามใส่ขาไก่ปลาเนื้อนุ่มและเป็ดย่างลงในชามใบสุดท้ายกองเท่าภูเขาไม่พอ เขาจึงไปหาชามเปล่าอีกใบมาใส่อย่างอื่นหลู่เซาชิงและซ่งต้าซงที่ดูฉากนี้พูดไม่ออก ตอนนั้นเองที่พวกเขาค้นพบว่าเด็กน้อยทั้งสามให้ความสำคัญกับสู้ว่านว่านมาก ในขณะเดียวกันสู้ว่านว่านก็ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างดีพวกเขาก็ปฏิบัติต่อสู้ว่านว่านอย่างดีเช่นกัน ที่นี่หลังจากที่ต้าวาเก็บจานเสร็จเขาก็ไม่ลืมที่จะพูดกับเอ้อหนิวและซันวาข้างๆว่า น่องไก่อีกอันสำหรับท่านพ่อส่วนขาเป็ดนั้นสำหรับท่านลุงใหญ่พวกเรากินอย่างอื่นท่านแม่สอนให้เรากตัญญูเอ้อหนิวและซันวาพยักหน้าเนื่องจากเห็นว่ามันสมเหตุสมผล พี่น้องมองไปที่จานบนโต๊ะและพูดพร้อมกันเข้าใจแล้วพี่ชาย ตราบใดที่มีแม่ในอนาคตอยากกินอาหารแบบไหนย่อมได้ ดังนั้นถ้าตอนนี้ทานอาหารมื้อนี้น้อยลงก็จะไม่เป็นไร ในเวลาเดียวกันสู้ว่านว่านซึ่งตามเฉินซื่อออกไปข้างนอกขมวดคิ้วฟังสิ่งที่เฉินซื่อพูดข้างหู ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความโกรธ สู้ว่านว่านเพื่อหมู่บ้านของเราเจ้าต้องดูแลตะขาบให้ดีอย่าให้ใครมาขโมยตะขาบ ไม่ต้องห่วงข้ารู้เรื่องนี้ดีถ้าคนพวกนี้กล้ามาฆ่าจะให้พวกเขาชิมความรู้สึกตอนโดนตะขาบกัด เมื่อได้ยินคำพูดของสู้ว่านว่านเฉินซื่อก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นมองไปรอบๆและพูดด้วยเสียงต่ำว่าสู้ว่านว่านอย่าบอกคนอื่นว่าข้าเป็นคนแจ้งให้เจ้าทราบข้าไม่ต้องการทำให้เอะอะ ไม่ต้องห่วงข้าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครง่ายๆแค่อย่ากังวลเรื่องนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้เฉินซื่อก็พยักหน้า จากนั้นหันหลังกลับและจากไปหลังจากกล่าวคำลา เมื่อเห็นการจากไปของเฉินซื่อรอยยิ้มของสู้ว่านว่านก็จางหายไปชั่วขณะ และในที่สุดดวงตาของนางก็เต็มไปด้วยความเฉยเมย เฉินซื่อมาที่นี่เพื่อบอกว่านางได้ยินคนคุยกันในทุ่งข้าวโพดว่าพวกเขาจะมาที่บ้านของนางเพื่อขโมยตะขาบไปเลี้ยงคนเหล่านี้บางคนมาจากในหมู่บ้านและบางคนมาจากหมู่บ้านอื่น คิดว่าถ้าแจกตามบ้านแบบนี้คงได้ไม่มากจึงคิดจะไปขโมยตะขาบก่อน และหลังจากเรียนรู้วิธีเลี้ยงตะขาบแล้วก็จะสามารถหาเงินได้มากมาย ต้องขอบคุณเฉินซื่อที่กำลังปัสสาวะในทุ่งข้าวโพดในเวลานั้นด้วยทำให้นางได้ยินเรื่องนี้ สู้ว่านว่านมองไปทางอื่นหันกลับและกลับบ้านตอนนี้นางกำลังรอคนกลุ่มนั้นมา เพื่อให้พวกเขาได้ลิ้มรสว่าการถูกงูกัดครั้งเดียวเป็นอย่างไร และการกลัวบ่อน้ำเป็นเวลา10 ปีเป็นอย่างไร เมื่อนางกลับถึงบ้านนางพบว่าไม่มีใครขยับตะเกียบเลยทำไมไม่กินละมันไม่ได้เก็บไว้ให้ข้าแล้วเหรอ เจ้ากินที่เหลือได้หรือเปล่าเด็กน้อยทั้งสามก้มหน้าลงอย่างเสียใจราวกับว่าพวกเขาทำอะไรผิดไป เมื่อเห็นสิ่งนี้สู้ว่านว่านอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและมองไปที่หลู่เซาชิง แต่พบว่าหลู่เซาชิงมีใบหน้าที่จริงจังและตอนนี้เขาก็โกรธเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครบอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ นางมองไปที่โต๊ะอาหารโดยไม่รู้ตัวสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติกับอาหารที่นางทำหรือเปล่า